สวัสดีครับ และอีกหนึ่งผลงานของผู้ชนะก็คือ ผลงานของคุณ Tales นั่นเอง โดยที่คุณ Tales จะเป็นผู้ชนะหมายเลข สี่ ครับ และขอบอกเลยว่าคลิปรวมซีซั่นของคุณ Tales อย่างตึงเลยครับ สามารถทำวิวรวมไปได้มากกว่า สาม ล้านวิวเลย แล้ววันนี้ผมจะทำของคุณ Tales จากคลิปรวม chapter หนึ่งของคุณ Tales ครับ โดยที่เนื้อเรื่องจะเป็นเกี่ยวกับพี่ข้างรักอีกแล้ว แหมพี่ข้างรักนี่คือคนทำ fan-made เยอะจริงๆครับ คำเตือนเนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Tales เปิดฉากมาจะเป็นฉากที่พี่ข้างรักเรียกร้องความช่วยเหลือนั่นเองครับ โดยพี่ข้างรักจะบอกว่าช่วยฉันด้วย ก่อนที่เราจะเห็นว่าไม่มีใครอยู่แล้วครับ พี่ข้างรักก็เลยบอกว่า ทุกคนทิ้งฉันไป ก่อนที่จะเป็นฉากที่ ที วี Woman ได้เอาพี่คิริโตะไปส่งรักษานั่นเองครับ โดยที่พอส่งพี่คิริโตะเสร็จ cameraman นักวิทย์ก็จะบอกว่า ฉันคิดว่าเธอลืมใครไปนะ ซึ่ง ที วี Woman ก็บอกว่า จริงเหรอ เดี๋ยวฉันจะลองกลับไปดูว่าฉันลืมใครไปหรือเปล่า ซึ่ง cameraman นักวิทย์ก็กดไลค์ให้ก่อนที่ ที วี Woman จะว้าไปครับ และเมื่อ ที วี Woman มาถึงก็ได้ถอดหัวและตามหาคนที่ลืมไปฮะ แต่ว่า ที วี Woman ก็ไม่เจอใคร ก่อนที่ฉากจะตัดไปหาพี่ข้างรักที่คลานไปที่ไหนสักที่ และได้มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งพยายามที่จะขยุ้มพี่ข้างรักครับ แต่แล้วก็ได้มี cameraman ตัวหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้ อยู่ดีๆก็มี sniper ยิง cameraman ตัวนั้นตุยเย่ไปตัดฉากไปที่ ที วี Woman ที วี Woman ได้บอกกับกลุ่มพันธมิตรว่า เออเหมือนฉันจะลืม cameraman ชุดน้ำตาล ทุกคนช่วยหาหน่อยได้ไหม ซึ่ง cameraman ตัวอื่นก็บอกว่า เราลองตามหาแล้วแต่ก็ไม่เจอเขาเลย ที วี Woman ถึงกับงงครับ ก่อนที่ cameraman จะยังบอกเพิ่มอีกว่า แม้แต่สัญญาณของเขาเราก็ตรวจไม่พบ ที วี Woman ก็ตอบกลับว่า ถ้าเป็นงี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ กลับฐานกันเถอะ ก่อนที่ ที วี Woman จะวาร์ปกลับฐานไป แต่ทันทีที่วาร์ปกลับฐานไป มือ sniper ก็ได้ยิงพวกพันธมิตรตุยเย่ทั้งหมดครับ ก่อนที่เขาจะเดินไปหาพี่ข้างรักและได้บอกว่าให้ฉันช่วยนายสิ ก่อนที่ฉากจะตัดไปในโรงงาน และเราจะได้เห็นว่าพี่ข้างรักกำลังได้รับการซ่อมแซมครับ และหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพัก พี่ข้างรักก็ได้รับการอัปเกรดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ก่อนที่มือ sniper จะเดินไปคุยกับใครสักคน และอีกคนหนึ่งก็ถามมือ sniper ว่า นายคิดว่ามันคุ้มแน่นะ ก่อนที่มือ sniper จะบอกว่า เชื่อฉันสิ มันคุ้มแน่นอน ฉันสัญญา ซึ่งพอพี่ข้างรักตื่นมาก็โวยวายปวดหัวเลยครับ ก่อนที่พี่ข้างรักจะยิงเลเซอร์ไปทางของมือ sniper มือ sniper ก็บอกว่า อิบอายแล้ว ก่อนที่เขาจะวาร์ปหนีพี่ข้างรักไป พี่ข้างรักที่ฟื้นขึ้นมา ก็มองมือมองร่างกายก่อนที่เขาจะบอกว่า ฮ่าฮ่าการอัปเกรดแบบฟรีๆ พี่ข้างรักยิงเพดานจนเป็นรู ก่อนที่เขาจะวาร์ปกระโดดขึ้นไป ตัดฉากมาเราจะได้เห็น Titan Cameraman และ titan Speakerman ที่กำลังบินอยู่บนฟ้าครับ ก่อนที่ฉากจะทำให้เราได้เห็นพี่ข้างรักอีกครั้ง ซึ่งเราจะได้เห็นกลุ่มพันธมิตรที่ร่วมมือกันปราบ Skibidi Toilet ครับ แต่แล้วพี่ข้างรักวายร้ายก็ได้ยิงเลเซอร์ใส่พวกเขา ซึ่ง Large Speakerman ก็พยายามที่จะรับกระสุนแทนเพื่อนๆครับ ก่อนที่ Large Speakerman จะบอกให้เพื่อนๆว่าหนีไป ซึ่งก็ได้มี cameraman เอา cameraman dropship มารับพวกพันธมิตรครับ พวกพันธมิตรก็รีบเข้าไปในเครื่องบินอย่างเร็ว ก่อนที่พี่ข้างรักจะปาดหัว Large Speakerman หลุดเลยฮะ หลังจากนั้นพี่ข้างรักจะพยายามยิงตัวของ dropship แต่ก็ไม่ทัน เพราะว่า dropship บินไปอย่างเร็วมากๆ ตัดภาพมาใน dropship ตัวของ Large Cameraman ก็ปลอบใจ cameraman ก่อนจะบอกว่าไม่ใช่เวลามาเศร้านะ ตัดฉากมาที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ ที วี Woman ได้พาพวกของ cameraman warp มาครับ ก่อนที่จะเป็นฉากที่พวก cameraman กับ Skibidi Toilet จะ fight กัน และเป็นพวก cameraman นี่เองที่พวกเขาชนะไปได้ ก่อนที่ Cameraman Dropship จะมารับพวก Cameraman ครับ แต่แล้วก็โดนพี่คลั่งรักวายร้ายยิงทิ้งไป พอยิงเสร็จตัวของพี่คลั่งรักก็ได้บินไปครับ ก่อนที่ฉากจะตัดมาในสงครามระหว่าง Skibidi Toilet กับ Speaker Woman ซึ่ง Strider Speaker ก็ได้ยิงคลื่นเสียงใส่พวก Skibidi Toilet ตุยเย่ไป และตัวของ Speaker Woman ก็ได้ลูบหัว Strider Speaker ไปหนึ่งทีครับ เก่งมากเจ้า Strider Speaker หลังจากนั้น ที วี Woman จะวาร์ปมาหา Speaker Woman ซึ่งมาถึง Speaker Woman ก็จะเปิดฉากถามก่อนว่า Camera Woman ไปไหนแล้ว ฉันไม่ได้เจอหล่อนมาสักพักแล้ว ซึ่ง ที วี Woman ก็บอกว่าไม่อยู่ ก่อนที่พี่คลั่งรักจะเดินมาฮะ ที วี Woman ถึงกับช็อกแล้วบอกว่านายหัวกล้องน้ำตาล ดีใจมากที่นายยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้นพี่คลั่งรักจะพุ่งมากระโดดเตะ ที วี Woman ปลิวกระเด็น Speaker Woman ถึงกับ เฮ้ย ที วี Woman ล้มลงไปนอน และพี่คลั่งรักวายร้ายของเราก็พยายามที่จะเก็บ ที วี Woman ครับ แต่ Speaker Woman ก็ปามีดอัดใส่พี่คลั่งรัก ส่วนพี่คลั่งรักก็พยายามจะยิงปืนสวนกลับไป แต่ทว่าก็โดน Speaker Woman ปามีดใส่ไปอีกดอก พี่คลั่งรักถอดมา และพยายามจะยิงสวนกลับไป ก่อนที่ Speaker Woman ก็จะพยายามปามีดใส่ไปอีกทีครับ พี่คลั่งรักเห็นแบบนั้นก็เอามีดปัดทิ้งเลยฮะอะจู้และจู่ๆก็ได้มีพี่คิริโตะมาฮะ พี่คิริโตะก็บอกว่าหวัดดีไอ้น้อง พร้อมกับซัดหน้าไปหนึ่งที พอเห็นสถานการณ์แบบนั้นพี่คิริโตะก็เลยถาม Speaker Woman ว่าหมอนี่เป็นอะไรไป Speaker Woman ก็บอกว่าจะรู้ไหมล่ะ ในขณะเดียวกัน ที วี Woman ก็ได้ฟื้นขึ้นมาอยู่ข้างหลังพี่คิริโตะครับ ก่อนที่พี่คลั่งรักจะยิงลำแสงเลเซอร์ใส่พี่คิริโตะ แต่พี่คิริโตะก็เอามือมากันเอาไว้ได้ ซึ่งพี่คลั่งรักอยู่ดีๆ ก็เหมือนจะติดไฟช็อตครับ และตัวของพี่คลั่งรักก็เหมือนกับจะ teleport หรือไม่ก็ใช้ความเร็วสูง วาร์ปไปอยู่ข้างหลัง Speaker Woman แล้วเอามีดเสียบเข้ากับ Speaker Woman อย่างจัง อิบอ่านสิฮะ Speaker Woman ถึงกับล้มทั้งยืน ที วี Woman เห็นแบบนั้นก็เลยปล่อยให้พี่คิริโตะบู๊ ส่วนพี่คิริโตะก็หยิบดาบสีฟ้าขึ้นมา และบอกว่าเข้ามาเลยไอ้น้อง ศึกระหว่างพี่คลั่งรักวายร้ายและพี่คิริโตะได้เริ่มต้นขึ้น พี่คลั่งรักชักมีดออกมา และใช้ความเร็วขั้นสุดพุ่งเข้าหาพี่คิริโตะก่อนที่ฉากจะตัดไปที่ฐานทัพของพวกพันธมิตรครับ ซึ่งพอตัดกลับมาเราจะเห็นจอทีวีที่สื่อว่าพี่คลั่งรักเป็นตัวอันตราย ก่อนที่มันจะขึ้นว่าเขากำลังสนับสนุน และพวกไททันกำลังจะมาในอีกหนึ่งชั่วโมง และแถมมีภาพให้ด้วยนะคะว่าไททันกำลังจะมาในอีกหนึ่งชั่วโมง ตัดฉากมาที่การตบตีกันระหว่างพี่คิริโตะกับพี่คลั่งรักวายร้ายครับ พี่คิริโตะเอาดาบฟันใส่พี่คลั่งรักก่อนที่จะทุบหน้าไปหนึ่งที พี่คลั่งรักวาร์ปถอยไปข้างหลังแล้วบอกว่าไม่เลว ก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะระเบิดพลังคลื่นเต่าใส่กันครับ แต่เหมือนว่าทั้งสองคนมีพลังที่พอๆกันทำให้ทั้งสองกระเด็นปลิวไปเลย ซึ่งพี่คิริโตะจะพูดว่าเขาอาจโดนพวกปรสิตสิงอยู่ก็ได้ คิริโตะเปิดโหมดซูเปอร์ไซย่า เอ้ย โหมด glitch เพราะมันเร็วจัดขนาดที่พี่คลั่งรักมองไม่ทันเลยฮะ พี่คิริโตะอัดหมัดรัวนัวจัดๆ และฉากถัดไป จะตัดไปหา Strider Skibidi Toilet ที่มันเจาะรูถังแก๊สและปล่อยให้ถังแก๊สรั่วออกมาครับ พี่คิริโตะก็พยายามเอาไฟที่มือของเขาเผาครับ แต่ในจังหวะนั้นเขาก็โดนจิ้มตาจากพี่คลั่งรักเฉยเลย นี่แน่พี่คลั่งรักเหยียบหน้าพี่คิริโตะเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเอาปืนยิง แต่แล้วเบื้องหน้าของเขาก็ได้เห็นถังแก๊สพิษที่เจ้า Strider Skibidi Toilet ได้ทำให้รั่วเอาไว้ครับทำให้พี่คลั่งรักต้องปล่อยพี่คิริโตะไป และเอาตัวรอดเสียก่อน คิริโตะเองก็ตั้งสติขึ้นมาได้พอดี และตัวของเขาก็ได้บินตามพี่คลั่งรักไป หลังจากนั้นฉากก็จะตัดมาหา Speaker Woman ที่กำลังรักษาตนเองอยู่ครับ พร้อมกับภาพวิดีโอข้างหลังที่เขียนว่า Titan Cameraman กำลังจะมาอีก สามสิบ นาที แต่แล้วมันก็เกิด error ขึ้น ก่อนที่จะมีภาพแจ้งเตือนขึ้นมาว่า ผู้ไททันได้พ่ายแพ้แล้ว ซึ่งฉากจะตัดไปหา Titan Cameraman ที่กำลังซัดนัวกับ Skibidi Toilet อยู่ครับ ตัวของเขาก็ชนะมันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และเราจะได้เห็นตัวของ Titan Cameraman บินไปที่ไหนสักที่ครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเราจะได้เห็นตัวของ Titan Speakerman บินแวบไปด้วย แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เราจะได้เห็น G-Man Skibidi Toilet ผ่านไปแบบเร็วๆ รวมถึง Astro Toilet ที่บอกว่าเร็วกันจังเลย ก่อนที่ฉากจะตัดไปหาการบินสุดเร็วของ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ที่มี G-Man Skibidi Toilet บินมาด้วยครับ และภาพจะตัดไปหาพี่ข้างรักที่กำลัง fight กับพี่คิริโตะอยู่อีกครั้ง เราจะเห็นว่าพี่ข้างรักถูกผลักออกมา และเขาก็ได้ยิงเลเซอร์ใส่คิริโตะ แต่แล้วคิริโตะก็โยนโถส้วมของพวก Skibidi Toilet มาครับ พี่ข้างรักก็ชาร์จพลังพร้อมยิงใส่คิริโตะ แต่ก็โดนคิริโตะทับไป โดยในฉากหลังเราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างพวกไททันที่ผมไม่มั่นใจว่า Titan Cameraman ได้โดนปรสิตสิงหรือเปล่า ก่อนที่ฉากจะตัดกลับมาที่การนัวกันของพี่ข้างรักกับพี่คิริโตะอีกครั้ง พี่ข้างรักกระโดดฟันพี่คิริโตะ พี่คิริโตะก็เอาปืนยิงใส่ แถมยิงหลายดอกด้วย ปิ้วปิ้วปิ้ว พี่ข้างรักถึงกับกระเด็น กลิ้งล้มลงไปเลยครับ แต่พี่ข้างรักก็ลุกขึ้นมาได้อย่างไวจัดๆก่อนที่จะวิ่งเข้าหาพี่คิริโตะ พี่คิริโตะก็สับหัวเขาอย่างจัง พี่ข้างรักนอนล้มฟุบไปเลย ทันใดนั้นพี่คิริโตะก็ได้แหงนหน้าขึ้นไปมองข้างบน ในจังหวะนี้ทำให้เราได้เห็นว่า Titan Cameraman ร่างปรสิตกำลังเก็บคิว Titan Speakerman และเจ้า G-Man Skibidi Toilet ก็มาข้างๆด้วยแหม่มันเหลี่ยมจริงๆ ในจังหวะที่คิริโตะกำลังเหม่ออยู่นี่เอง พี่ข้างรักร่างวายร้าย ก็ใช้จังหวะนี้เหวี่ยงคิริโตะไปมา ก่อนที่มันจะฟาดคิริโตะเข้าไปกับพื้น และพี่ข้างรักก็เอามือของเขาดูดคิริโตะขึ้นมาจับคอเอาไว้ พร้อมกับเรียกใบมีดที่แขนออกมา ซึ่งฉากจะตัดไปหาการต่อสู้ของเหล่าไททันอีกครั้ง Titan Speakerman โดนตัวของ Titan Cameraman โยนลงมา และ Titan Speakerman จะยิงปืนลำแสงใส่ Titan Cameraman ครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นผล Titan Cameraman ร่างปรสิตนั้นเก่งเกินไป เขาได้บีบคอ Titan Speakerman เอามาไว้ แต่ Titan Speakerman ก็ไม่ยอมแพ้ ยิงปืนอัดหน้าซะเลย ตูม แถมไม่ใช่แค่หนึ่งดอกนะครับ แต่หลายดอกเลย ตูมตูมตูม จังหวะนี้ Titan Speakerman เอาลำแสงจากหน้าอกยิงใส่ Titan Cameraman ร่างปรสิต แต่เขาก็ยกโล่ขึ้นมากันได้ ในจังหวะนี้ Titan Speakerman กำลังได้เปรียบเลยครับ แต่ชะอ้าว โดนลำแสงจาก G-Man Skibidi Toilet ยิงใส่เฉยเลย ไม่ ในจังหวะนี้ Titan Speakerman เปิดโหมดโกรธจัดครับ ยิงปืนใส่ Titan Cameraman ไปหนึ่งดอก ก่อนที่จะยิงปืนใส่ G-Man Skibidi Toilet ไปอีกหนึ่งดอก และจับหน้าของ G-Man Skibidi Toilet มาทุบครับ ตุบตุบตุบแต่แล้ว Titan Cameraman ก็เอา Titan Speakerman ออกไป และได้ใช้ท่ามวยปล้ำใส่ Titan Speakerman ทำให้ Titan Speakerman บาดเจ็บครับ แต่ Titan Speakerman ก็ยังไม่เป็นอะไร กลิ้งตัวลุกขึ้นมา ก่อนที่จะยิงปืนไปอีกรอบ แต่แล้วก็โดนยิงสวนมาจาก Titan Cameraman ครับทำให้ตัวของเขาชะงักลงไป ก่อนที่ Titan Cameraman จะเอาหมัดมาทุบหัวไปหนึ่งที เรียกได้ว่าหน้าจูบพื้นกันเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างที่หน้าจูบพื้นอยู่ Titan Speakerman ก็จุด jetpack ของตัวเอง บินลอดใต้วางขาของ Titan Cameraman ไปได้ครับ และตัวของเขาก็พุ่งชนใส่จีเหลี่ยมอย่างจัง ตูม คราวนี้จีเหลี่ยมถึงกับล้มลงครับ ก่อนที่ Titan Speakerman จะเปิดโหมดดับเครื่องชน พุ่งใส่ Titan Cameraman ตูม และ Titan Speakerman ก็ได้ช่วยตัวของ Titan Cameraman จากเจ้าปรสิตได้สำเร็จ เขาบีบเจ้าปรสิตแตกคามือเลยครับ ซึ่ง G-Man เห็นแบบนั้นทำไงล่ะครับ หนีสิตูรออะไร โดยที่ในระหว่างนั้นเราจะได้เห็นมนุษย์ที่เหมือนมาดูสถานการณ์อีกด้วยครับ ตัดฉากมาที่พี่ข้างรักที่กำลังปลิดชีพพี่คิริโตะ แต่ยังไม่ทันได้ปลิดชีพเลยครับ ก็โดนมีดสวบเข้าข้างหลังอย่างจัง และใช่แล้ว มีดแบบนี้มีคนเดียว มันก็คือ Speakerwoman นั่นเอง Speakerwoman ที่รักษาจนหายดีแล้ว มาถึงควงมีดอย่างเท่ ซึ่งพอควงมีดเสร็จก็เอามีดยิงใส่พี่ข้างรัก พี่ข้างรักรับเอาไว้ได้หมด ก่อนจะพุ่งไปหา Speakerwoman อย่างเร็ว Speakerwoman คราวนี้ไม่ปานีให้แล้วครับ เอาทีนยัดหน้าล้มเลยฮะ ก่อนจะโดนทีนเหยียบอกอีกที ทันใดนั้นเธอก็เอามีดเสียบเข้าไปที่กล้อง อย่างโหด อะไรฟ้า บักคิริโตะสู้ต้องนาน เจ๊มาแป๊บเดียวปิดเกมเลย คิริโตะลุกขึ้นมามองหน้ากับ Speakerwoman ครับ คิริโตะก็บอกว่า ฉันคิดว่าเธอตุยไปแล้วซะอีก Speakerwoman ก็บอกว่า ไม่อะ ที วี Woman ช่วยฉันเอาไว้ ก่อนที่พี่ข้างรักจะหยิบปืนมายิงใส่ Speakerwoman ครับ แหมพี่ข้างรักก็ถึกเสียจริงๆ มาถึงเขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับเอามีดที่เสียบกล้องอยู่ออกจากหน้าครับ แต่เขาก็เสียหายเข้าอย่างจังครับ เพราะตอนนี้ตัวของเขาก็เริ่มช็อตแล้วนั่นเอง ซึ่งพี่ข้างรักก็เหมือนจะไม่ได้แคร์อะไรสักเท่าไหร่ครับ ตัวของเขาพุ่งเข้าหาพี่คิริโตะ แต่พี่คิริโตะก็เปิดโหมดเอาจริงบ้าง เรียกหุ่นของกิส Skibidi Toilet มาชนกับพี่ข้างรักเข้าอย่างจัง พี่ข้างรักถึงกับกระเด็นกระดอนเลยครับ หลังจากนั้นพี่ข้างรักก็จะโดนชนรัวๆ และพี่คิริโตะก็จะได้มาทำอะไรพี่ข้างรักจากข้างหลังสักอย่างครับ ซึ่งในมือของพี่คิริโตะของเราก็จะมีอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนตัวแมงมุมติดมากับพี่ข้างรักอีกด้วย ซึ่งคิริโตะเองก็งง เฮ้ยนี่มันอะไรฟะ แต่แล้วในจังหวะนั้นเอง กองทัพของ Skibidi Toilet ก็ได้บุกมาครับ ซึ่งมีทั้งพวก Astro Toilet และพวก Skibidi Toilet เพียบเลย และพี่คิริโตะก็คือตั้งท่าพร้อมสู้ครับ ขี่ยานกิส Skibidi Toilet พร้อม แต่ก็โดน Speakerwoman ตบหน้าสั่งสอนไปหนึ่งทีก่อนจะพูดว่า เธอคิดอะไรเนี่ย ไอ้บักง่าว วิ่งสิโว้ย จะบวกทำมะเขืออะไร คิริโตะก็วิ่งแต่โดยดีครับแหม่ต้องให้ตบสั่งสอน และ Speakerwoman ก็เป็นคนที่เอาตัวของพี่ข้างรักกลับไป โดยที่คนที่มารับ Speakerwoman ไปก็คือ Titan Speakerman นั่นเองครับ Titan Speakerman ก็จุด jetpack และบินไปอย่างเร็วครับ และในขณะนี้ทุกคนก็ได้กลับมาที่ฐานทัพเป็นที่เรียบร้อย โดยที่ฐานทัพเราจะเห็น Speakerman ที่รออยู่ มาถึง Speakerman กับพี่ห้าว เอ้ย คิริโตะก็จับมือกัน Speakerman บอกว่า ภารกิจได้สำเร็จแล้วเพื่อนยาก นายนี่ไม่เคยทำให้ภารกิจล้มเหลวเลยจริงๆ ฉันนับถือนาย ก่อนที่คิริโตะจะบอกว่าขอบคุณนะสหาย หลังจากนั้น Speakerwoman จะได้ลากพี่ข้างรักสภาพเป็นผักมาครับ และ ที วี Woman ก็ได้วาร์ปมาด้วย ซึ่งพี่คิริโตะของเราก็บอกว่า เป็นอย่างที่ฉันคิดเลย หมอนี่โดนสิงอยู่ แต่ไอ้นี่ไม่ใช่ปรสิตธรรมดา มันไม่ใช่โถส้วมด้วยซ้ำ ซึ่ง ที วี Woman ก็บอกว่า โอ้ อย่างน้อยเขาก็ไม่เป็นผีบ้าอีกต่อไป ขอบคุณที่นายช่วยเขาไว้ และได้กอดคิริโตะครับ ขอบใจนะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นฉากที่พี่คลั่งรักได้ทำการรักษาอยู่ครับ และได้มีคนเดินเข้ามา ซึ่งขาแบบนี้ก็คือขาแบบเดียวกับตัวที่เอาพี่คลั่งรักไปอัปเกรดเลยครับ และปรากฏว่ามันคือ Camera Woman นั่นเอง oh my god นี่จะบอกว่า Camera Woman เป็นคนทรยศมาตั้งแต่แรกงั้นหรอ เฮ้ย คิดได้ไงฟ้า ไอเดียโคตรล้ำ ก่อนที่ Camera Woman จะทุบกระจกแล้วบอกว่า ฉันแค่หวังดีกับนายเท่านั้น ฉันแค่อยากให้นายแข็งแกร่งขึ้น แต่ฉันก็ทำเรื่องผิดพลาดลงไป และทำให้นายกลายเป็นปีศาจ เอ้า สรุปไม่ใช่คนทรยศหรอ แต่เจ๊ครับ เจ๊ยิง Cameraman ตุยเพียบเลยนะ หลังจากนั้น Camera Woman ก็จะบอกว่า ฉันขอโทษ และพับขาลงไป ก่อนที่เราจะเห็น ที วี Woman อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ยังไงนะ งง คือมี ที วี Woman สองตัวหรอ ซึ่ง ที วี Woman ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่กับ Camera Woman ในตอนที่อัปเกรดพี่คลั่งรักนั่นเองครับ น่าจะเป็น ที วี Woman มั้งนะ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยคุณเทลส์ มาอธิบายที มาถึงก็บอกว่า ไม่เป็นไร พวกเราทุกคนล้วนทำผิดพลาด แต่เราก็เรียนรู้จากมัน และมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น อย่าเศร้าไปเลย ก่อนที่ ที วี Woman ตัวนี้จะกอด Camera Woman ครับ หลังจากนั้น สอง วันถัดมา ตัวของ Cameraman เสื้อสีน้ำตาล หรือก็คือพี่คลั่งรักก็ได้รับการซ่อมแซม และเขาก็ได้ร่างกายใหม่มา โดยฉากจะแสดงให้เราเห็นถึงไททันสองตัวนี้บินไปด้วยครับ และเราจะได้เห็นตัวของพี่คลั่งรักร่างใหม่ ที่มาในคราวนี้เป็นสีเหลืองซะด้วย โคตรเท่ ก่อนที่ข้างหลังจะมี ที วี Woman วาร์ปมาครับ และเธอก็ได้บอกกับพี่คลั่งรักว่า วันนี้วิวสวยจริงๆ พี่คลั่งรักก็งอนฮะ ก่อนที่ ที วี Woman จะบอกว่า ฉันขอโทษนะ ซึ่งพี่คลั่งรักก็บอกว่า ผู้ขอโทษแล้วได้อะไรขึ้นมา ที วี Woman ก็แก้ตัวยาวพืดเลยฮะ ฟังนะ ตอนนั้นฉันอยากจะช่วยนาย แต่ภารกิจของฉันก็คือช่วย titan speakerman จากปรสิต และก็ช่วยรักษาคิริโตะ และพอฉันเสร็จหน้าที่ ฉันก็มาช่วยนายทันที แต่นายไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ฉันตามหานายเป็นชั่วโมง แต่ก็ไม่เจอ ฉันขอโทษจริงๆ ที วี Woman ก็ได้กอดพี่คลั่งรักเอาไว้ครับ และพี่คลั่งรักก็จะได้เห็นตัวเองในความคิด ทั้งร่างสีดำและร่างก่อนที่ได้รับการอัปเกรดมาบอกว่า ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องซะ พี่คลั่งรักก็กอด ที วี Woman กลับและได้บอกว่า ดูเหมือนฉันจะเข้าใจเธอผิดไป ที วี Woman ก็บอกว่าขอบคุณนะที่เข้าใจ หนึ่งวันถัดมา พี่คลั่งรักได้ออกไปที่ไหนสักแห่ง ก่อนที่ตัวของคิริโตะจะเข้ามาแล้วบอกว่านายจะไปไหนน่ะ พี่คลั่งรักก็ตอบว่าฉันได้ทำเรื่องแย่ลงไป ฉันสังหารพวก cameraman ไปจำนวนมาก ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป พี่คิริโตะก็มาแบบพระเอกเลยครับ กอดพี่คลั่งรักแล้วบอกว่าฉันหยุดนายไม่ได้ โชคดีนะ และการเดินทางของพี่คลั่งรักก็จบลงไปในตอนที่หนึ่งก็จบลงไปแล้วสำหรับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกตื้นตันใจพอสมควรเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ